จำไม่ได้สิ คนที่พวกแกนับถือซะด้วย คนที่แกนับถือซะด้วย ที่มาช่วยราชการ
นับถือในระดับไหนคะ
ระดับที่ว่าโลกโซเชียล พูดอะไรก็เชื่อหมด ถ่ายรูปให้หน่อยเป็นภาพวิดีโอให้ด้วย ตรงด่าน แม่ใช่ เพราะว่ามันไปถูข้างล่างแผลมันหลุด เมื่อวานมันเดินผ่านหน้าบ้าน
แผลมันลึกมากเลย
มันแห้งไปแล้วนะมันถู
อ๋อ
มันไปถูข้างล่างอีก
เมื่อกี้มันก็ถู
เมื่อเช้าก็ถู เมื่อเช้าก็เดินถู
ถ่ายแบบ
แผลจะหายอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะถ่าย ถ่ายวิดีโอตอนเดิน
ถ่ายภาพนิ่งมีกล้อง
เอากล้องอะไรมา
ไม่
หนามกอล์ฟ
ใช่
เข้าหนามกอล์ฟอีกแล้ว
ไปนอนแช่ดีกว่า ไปนอนแช่น้ำดีกว่า
นอนแช่โคลนดีกว่า
ใช่
เอาไปเปลี่ยนชุดแล้วชุดดำน้ำลงเร็ว อ้าวเสียใจว่าเหมือน
รถเต็มไปหมดเลย
มาทำอะไรกัน
โอ้
ถ่ายเป็นถ่ายวิดีโอให้หน่อยเหนียว
ด้วย
เหนียว
เดี๋ยวถ่ายวีดีโอให้หน่อยเนาะ ถ่ายวีดีโอตอนมันเดิน จะได้ดูว่าเป็นไงบ้าง
รดน้ำต้นไม้
แจ้งศูนย์บริการหน่อยท่อแตก โอ้
ยืนฉี่โชว์ต่างหากนะ
ท่อแตกเลย
มา
อืม
ธรรมดา
ช้างห้าขา
เมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลยอยู่ๆเดินออกมาอีกทีขาที่ห้าก็โผล่มา
เราก็ปวดฉี่อ่ะ ปวดฉี่ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวจะขับหา
ขวาไหม